การต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ กรณีบัตรหมดอายุ ชำรุด สูญหาย การต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ กรณีบัตรหมดอายุ ชำรุด สูญหาย ผู้ป่วยต้องเตรียมเอกสารดังนี้ 1. ใบรับรองความพิการที่จิตแพทย์ออกให้ ซึ่งสามารถมาประเมินเพื่อขอใบรับรองความพิการได้ที่โรงพยาบาลที่มีจิตแพทย์ 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 1 แผ่น 3. สำเนาบัตรประชาชน 1 แผ่น 4. รูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว 2 รูป 5. กรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุล ให้นำหนังสือสำคัญการแสดงเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาแนบด้วย ผู้ป่วยรวบรวมเอกสารทั้งหมดนำไปยื่นที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัด หรืออบต. เทศบาลในเขตพื้นที่บริการ บัตรประจำตัวคนพิการมีอายุ 8 ปี นับตั้งแต่วันออกบัตร กรณีต่ออายุบัตรคนพิการ ผู้ป่วยสามารถยื่นคำขอขอทำบัตรใหม่ ภายใน 30 วัน ก่อนวันบัตรหมดอายุ